สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ราคา200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม200 บาททุกองค์เลยครับวันนี้ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดครับผมที่ซื้อ2องค์นะครับวันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับผม2องค์ก็ลดเหลือ300ไปเลยครับวันนี้มีมาประมาณ20กว่ารายการนะครับวันนี้มีมา เยอะครับผมนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมวันนี้มีมาเยอะนะครับผม มีมาประมาณ20กว่ารายการเลยครับผมแถมราคาแบบย่อมเยาครับผมวันนี้ มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จ พร้อมตลับครับผม นี่ครับผม วันนี้ขออนุญาตไม่ได้ลงกล้องให้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ หมายเลข1ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม วันนี้มีมาแบ่งปันราคาย่อมเยาครับผม ถ้าซื้อ2องค์ก็ลดราคาไปอีกครับผมวันนี้ อันนี้หมายเลข1ครับผมราคา200 บาทครับผมแหมพ่อค้าก็จะขาย300อย่างเดียวเลยวันนี้โปรโมชั่น ต้องขออภัยด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นหมายเลข2ครับผม นี่ครับผม โทรมาจับจองกันก่อนได้นะครับไม่ต้องดูให้จบคลิปแล้วค่อยโทรมานะครับผมถูกใจองค์ไหนโทรมาจับจองกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม ราคา200 บาททุกรายการเลยครับผมวันนี้ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข2ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปจะเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้พระสมเด็จหมายเลข3ครับ2องค์300นะครับผมวันนี้ นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลข3ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับผม วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข4นะครับ นี่หมายเลข4ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข5ครับผม นี่สมเด็จเกศชัยโยครับผม นี่ครับ พร้อมตลับไปใช้งานได้เลยครับผมนี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นหมายเลข5ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6ครับผม สมเด็จวัดระฆังครับผม นี่ครับ จะเป็นด้านหลังครับผม ราคา200บาทนี้ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางก็ไม่มีค่าจัดส่งนะครับผมจ่ายเงินแค่200บาทแล้วรับของได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข6ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ก็จะเนื้อหาเก่าๆนะครับผม นี่ครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยากได้ไปศึกษาครับผมราคาแบ่งปันครับผม นี่ก็จะหมายเลข7ครับ ราคา200บาทครับ จะไปไวหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ต่อไปนี่ครับผมอันนี้หมายเลข8ครับผม เหมือนจะมีผงตะไบนะครับเนี่ยมีผงตะไบ โรยอยู่นะครับผมหาเก่าๆครับผม จะเป็นด้านหลังครับผม นี่เป็นหมายเลข8นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม เป็นด้านหลังครับผม นี่ก็จะหมายเลข9ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยหมายเลข10ครับผม อันนี้กรอบจะแตกมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ย เป็นที่กระจกนะครับไม่ใช่เป็นที่องค์พระนะ นี่ครับผม นี่ จะหมายเลข10นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม นี่ครับผม 2 องค์300 บาทนะครับพี่ๆวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข11ครับผมราคา200 บาทครับ ไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12ครับผม เป็นด้านหลังครับผม นี่หมายเลข12ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผม นี่ครับ เป็นด้านหลังครับผม นี่ก็จะหมายเลข13นะครับราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม ครับนี่ก็จะด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นหมายเลข14ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายครับผมหมายเลข15ครับผม นี่ครับด้านหลังครับผม นี่หมายเลข15ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผมรายการที่16ครับผม ครับ นี่เป็นด้านหลังครับผมรุ่นชนะศึกครับผม นี่รายการที่16นะครับ นี่ครับผมหลวงปู่แหวนรายการที่16ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับผม นี่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับมี2หน้านะครับอันนี้ อีกด้านนึงเป็นหลวงพ่อทบ แล้วก็อีกด้านนึงเป็นหลวงพ่อพรหม วัดช้างเผือกครับผมเนี่ยครับ แต่ทรงเหมือน เขาเรียกนะทรงเหมือนเหรียญเจ้าสัวครับผมเนี่ยครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่17ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผมไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะครับเนี่ยครับ นี่ไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะ นี่เป็นรายการที่18ครับผม เหรียญหลวงปู่ไข่ครับ ราคา200บาทครับผม รายการที่18ครับผม ต่อไปเป็นพระอุปคุตรายการที่19ครับผมนี่ครับ เนื้อหาเก่าๆครับผม นี่รายการที่19ครับผม ครับผม นี่รายการที่19ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาครับผมรายการที่20ครับผม นี่ครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่ๆในราคาเบาๆนะครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่20ครับ นางพญาครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่20นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่21ครับผม เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับเนื้อหาเก่าๆครับผม รายการที่21ครับ นี่เป็นรายการที่21นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่22ครับผมอันนี้เป็นพระลีลาพร้อมกระเช้านะครับผม สองหน้านะครับนี่ครับ พระลีลาครับผม รายการที่22นะครับ นี่ครับผม ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับผม นี่รายการที่23ครับผม นะครับ เป็นแบบปั้นใช่ไหมครับแบบนี้ผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเหมือนกันนะได้มาแบบนี้นะครับ นี่เป็นรายการที่23ครับผม นี่ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่24ครับผม นี่ครับเนื้อหาเก่าๆครับผม นี่ครับ นี่รายการที่24ครับผม นี่ครับรายการที่24ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่25ครับผมนี่ครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกครับผมเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับผมรายการที่25นะครับ นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ อันนี้รายการที่25ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่26ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลครับผมเป็นเหรียญครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่26นะครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับ นี่รายการที่26ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่27ครับผม นี่ครับปิดตาเนื้อหาเก่าๆแต่ผมไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะข้างหลังอ่านไม่ออกนะครับผม วัดศรีธาตุอะไรอะผม เผื่อพี่ๆท่านใดทราบครับผมนะครับแต่เนื้อหาเก่าๆอย่างเงี้ยครับผมรายการที่27ครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่27ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่28ครับผม เหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม วันนี้2องค์300บาทนะครับแต่ถ้าองค์เดียวก็200บาทครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่28ครับผม นี่ครับ รายการที่28ครับผมราคา200บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ